กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่ง ชื่อว่ากระต่ายน้อย อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ที่แสนสวยงาม กระต่ายน้อยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์มากๆ ไม่เคยโกหกใครเลย แม้แต่ครั้งเดียว เพื่อนๆในป่าต่างสงสัยว่าทำไมกระต่ายน้อยถึงไม่โกหกเลยสักนิด ทั้งๆที่บางครั้งการโกหกอาจจะทำให้ตัวเองรอดพ้นจากปัญหาได้ วันหนึ่ง เจ้าหมาป่าจอมเกเรเดินเข้ามาในป่า หมาป่าตัวใหญ่พูดเสียงดังว่า ใครเห็นกระรอกบ้าง บอกมาเดี๋ยวนี้ สัตว์ทุกตัวต่างพากันหลบซ่อน เพราะกลัวหมาป่าจะจับไปกิน กระต่ายน้อยก็หลบอยู่หลังต้นไม้เช่นกัน แต่กระต่ายน้อยเห็นกระรอกตัวน้อยกำลังตกใจกลัวจนตัวสั่นอยู่ใกล้ๆ หมาป่าเดินตรงเข้ามาหากระต่ายน้อยแล้วถามว่า เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าเห็นกระรอกวิ่งขานมาแถวนี้ไหม สัตว์ทุกตัวต่างลุ้นว่ากระต่ายน้อยจะตอบว่าอะไร กระต่ายน้อยมองหน้าหมาป่าอย่างกล้าหาญแล้วตอบเสียงดังฟังชัดว่า เห็นสิ กระรอกวิ่งไปทางโน้นแล้ว พร้อมกับชี้ไปทางตรงกันข้ามกับที่กระรอกซ่อนอยู่ หมาป่าคำรามแล้ววิ่งตามทิศทางที่กระต่ายน้อยบอกไปทันที กระรอกน้อยปลอดภัยแล้ววิ่งหนีไปได้ เมื่อหมาป่าจากไป เพื่อนๆต่างพากันสงสัยว่าทำไมกระต่ายน้อยถึงกล้าโกหก ทั้งๆที่ปกติไม่เคยทำ กระต่ายน้อยยิ้มแล้วตอบว่า การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่การช่วยชีวิตเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า การโกหกครั้งนี้เป็นการโกหกเพื่อช่วยชีวิต ไม่ใช่การโกหกเพื่อทำร้ายใคร ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่กระต่ายน้อยทำและชื่นชมในความกล้าหาญและความมีน้ำใจของกระต่ายน้อย ตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็รู้ว่าบางครั้งการโกหกก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสมอไป ถ้าเป็นการโกหกเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะโกหกได้ทุกเรื่องนะจ๊ะเด็กๆ จำไว้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่นก็สำคัญไม่แพ้กันนะจ๊ะ หลับฝันดีจ้า